ต้องถ่ายซีรีส์ด้วยกันเราก็ประคับประคองกันมาด้วยกันครับผม
ครับผม
เลยทำให้สนิทกันเนาะ
ของเขาเขาสนิทกับผมตอนอยู่กองนะครับแต่คือผมสนิทกับเขาตั้งแต่ผมออกงานอะไรไลฟ์วีว่าพลัสนะฮะแต่เหมือนตอนนั้นเขายังไม่สนิทกับผม
เฮ้ย คุณน่ะพูดมั่วนะคุณน่ะพูดมั่ว
ผมมั่วอะไรผมไม่มั่วผมสนิทกับคุณนานแล้วแต่คุณนะเพิ่งมาสนิทกับผมอ่ะ
คุณสนิท ก็เอาจริงเราสนิทกันตั้งแต่แบบ เดินเข้ามาเนี่ยคุณนั่งนั่งตัดผมอยู่ตรงเนี้ย
จำได้ด้วยเหรอ
จำได้วันแรกเนี่ยคุณมานั่งตัดผมอยู่ตรงนี้ผมจำได้
แล้วไงต่อ
ผมก็ถามว่ามาคนเดียวเหรอ บอกใช่ครับ
แล้วไงต่อเอาแค่นั้นเลยใช่ไหมฮะ
แค่นั้นเลย คุณไม่กล้าคุยไงคุณ
อ๋อก็ตอนแรกตอนแรกตอนแรกไม่ค่อยกล้าคุย
อ่ะไปที่คำถามต่อไปเลยครับผม
โอเคเดี๋ยวเวลามันจะนาน
เอา
เสียเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
อ่า
นี่คอนเซ็ปต์แม่ผม ผมบอกเลย ของจริงแต่ละคนน่ะ
เอาแม่คุณก็เหมือนแม่ผมอ่ะ
เฮ้ยคุณขอยังคุณขอยังคุณ
ก็มีผมขอไปแล้วเมื่อวานไง
คุณจะมาคุณจะคุณจะมาเหมาไม่ได้นะเฮ้ย
คุณผมมีหลักฐานนะคุณไปดูในทวิตคุณไปดูในทวิต
ผมห่วงแม่นะครับ
คุณเห็นใบนั้นหรือเปล่า
แล้วแม่ผมตอบว่า ไอ้ใบนะ
คุณเห็นใบนั้นหรือยังไงหลักฐานของผมอะ
โอ้โหสุดยอดกันจริงๆใบอะไรเหรอโอ้
ใบอะไรเหรอ
ทุกคนไปดูใน
บาสจะไปงานรับปริญญาดุลใหม่
ถ้าเขาชวนผมก็ไปนะ
ผมชวนอยู่แล้ว
คุณชวนจริงเปล่า
ผมชวนอยู่แล้วแต่คุณจะมาไหมล่ะจะว่างให้ผมมาหรือเปล่า
มา เฮ้ยรถรถ
ไปทำซีรีส์อะอยากให้ใครพูดกับเรา
อยากให้ใคร
อันนี้คุณก่อนเลยครับผมยื่นไมโครโฟนให้
คือใครก็ได้นะครับ
อ่ะแต่เป็นชีวิตเราอะเอาชีวิตเราจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยเออให้ใครมาพูดกับเรา
อยากให้ใครพูดกับเรานะ โหคิดยากเลยนะ อยากให้ใครพูดกับเราเราเราเอาเนี่ยแหละ คนใกล้ตัวดีกว่า เพราะว่า <coughs> ถ้าเป็นไปได้ก็อยากอยากให้แบบคู่กันนะผม อืม ผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ก็ถ้าสมมติคู่กันได้แฟนๆที่ตามเชียร์ ก็ happy ไปด้วยนะครับ
ดุลค่ะ
ถ้าเป็นผมผมขอไมโครโฟน
เพื่อไปถือเลยก็ได้นะ
ครับเออถ้าเป็นผมนะครับ เอาจริงๆคือ ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับจากที่เห็นใน story จากที่เห็นในเขาเรียกว่าอะไรอะชีวิตประจำวันหรือว่าอะไรก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า จริงๆแล้วคือ อยากคู่กับใครมันกำลังใจให้นะครับ
ผมคุณอ้อนหน่อยเร็วเนี่ย
โอ้โหผมอ้อนยังไงดีผมอ้อนคุณได้ไหมผมว่าเขาน่าจะอยากดูผมอ้อนคุณมากกว่านะ
เฮ้ยคุณคุณ เฮ้ยไม่เอานี่คุณต้องนี่
โอ้โห เขาอ้อนยังไงดีครับสอนผมอ้อนหน่อยได้ไหมฮะ
นี่คุณต้องแบบ ทุกคนครับรีบๆส่งเข้ามากันนะครับผมอยากเล่นกิจกรรมกับทุกคนนะครับเนี่ยขอแบบ
ครับผมก็
นะ <coughs> นี่คุณไม่เห็นคุณต้องมาอย่างนี้อ่ะ
ครับผมวันนี้ผมก็
อุ้ยมีเก้าเก้าเก้าขอบคุณก่อนขอบคุณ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 ครับไป
โอ้โหขอบคุณนะครับผมโอ้ย นี่คุณมาหลอกจับมือผมปะเนี่ย
เฮ้ยคุณ นะฮะ
ไหนนะคุณอ้อนมั่งเนี่ยสี่นาทีสุดท้ายแล้ว
ผมอ้อนผมอ้อนบ่อยแล้ว
ก็อ้อนอีกอ้อนผม
อ้อนผมเลย
อ้อนอ้อนผมก็ได้เลย
เฮ้ยไม่เอาเนี่ย คุณทำอะไรข้างหน้ามาก่อน ถ้าถ้ากอดกัน โอเคไหนๆวันนี้แล้วทุกคนส่งกอดมาเยอะละเรา
อ่าเรา
เรากอดกันให้เขาดูสักทีหนึ่ง
อ่าเออ
โอเค มา
โอ้ย
โอเค
นี่ครับผม
นี่มันกอดไหลเออ
อ่าคุณอยากกอดแบบไหนอ่ะ
อ่ะเออเอาแบบที่ทุกคน happy ในวันนี้นะครับผมก็
แป๊บนึงผมว่าเราต้องขยับกล้องออกอีกหน่อยนะครับ
เราต้องถอยหลังนิดนึงเอ้ย โอเคแล้ว โอเค
อ๋อต้องถอยหลังนิดนึงนะครับแป๊บนึง
โอเค
แป๊บนึงนะผมทำไมผมถอยหลังไม่ได้ครับ
มา แล้วเราจะลาทุกคนแล้วนะครับผมเจอกันนะครับ
ครับผมโอเค
บาย
ให้บอลทักนะครับ
ดี